สวัสดีครับ เรากลับมาอีกครั้งกับ SickDuckGG นะครับ วันนี้เราก็มาเล่น Valiant Hearts เหมือนเดิมนะครับ part ที่ 6 หรือเปล่า น่าจะใช่ ก็หน่วยของอีมิลเนี่ยได้ถูกส่งมาที่ฟอร์ตดัวมอนต์มาทำภารกิจยึดฟอร์ตดัวมอนต์คืน จากเยอรมันนะฮะ เพราะว่าฟอร์ตดัวมอนต์เนี่ยเป็นเหมือนจุดยุทธศาสตร์ของเยอรมัน ตอนนี้เราก็เล่นเป็นอีมิลนะฮะ ไม่ได้เล่นเป็นเฟรดดี้นะครับ คราวนี้เราก็ตามมาเลย หมาก็เห่าไป อ๋อ มันมีคนยิงนะฮะ พี่แกยิงอยู่ เราต้องอ้อมไปด้านหลังชัวร์ครับ อย่างนี้ไม่ต้องห่วง ไปไม่ได้ฮะ เฟรดดี้บอกแล้ว ตายตาย โอเค ตรงนี้ไม่ตาย ขุดลงเลย <laughs> เอ๊ะ แล้วถ้าเราโดนแก๊ส อ๋อ แก๊สมันดับ โอเค รีบขุด เอ้า โอเค เราเร็วไปหน่อย เราต้องรอแก๊ส โอเคครับ เราก็รอนิดนึง แล้วเราก็ขุดเลย แล้วเราก็ขุดขึ้นด้วย คราวนี้หมาก็ลงท่อมา ดีมาก คราวนี้เรายังไงดี ยังไงดีเอ่ย อ๋อ ลงนี้ไป แล้วก็ไปดักให้มันหยุดเผาไฟ โอเค พอหยุดเผาไฟปุ๊บ ใช่ ควันมันก็จะหาย มันสร้างกับดักได้ฉลาดใช่ไหม คราวนี้เราจะขึ้นเนี่ย ถ้ามันหันมาทางนี้ไม่ได้ เราก็ต้องสั่งหมาอีกทีนึงให้หัน ให้มันพามันหันหลัง พอหันหลังปุ๊บ เราก็ตบหัวมัน นี่แน่ คราวนี้เรามาอยู่ที่นี่แล้วเราก็ ลองดึงอันนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ดึงเสร็จแล้วก็ ลองดันนี้ไปสิ รู้สึกว่าเมื่อกี้มีคนเผาไฟตรงนี้ใช่ไหม เราก็ให้เขาเผา โอเค ได้ เดี๋ยวเราให้เขาเผาอันนี้ ยังไงดีเอ่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราให้เขาเผาหญ้านะฮะ แต่เราต้องเอา แต่เขาคงไม่เผาหญ้าถ้าเกิดเราไม่เอานี้ไปแล้วเราเอานี้ไปก่อน เราไปตั้งไว้ดักให้มันเผา แล้วเราก็เข็นรถขึ้นไป นี่ แล้วเราก็เข็นรถไปให้มันเผาอันนี้ นี่คอยดูนะ ฮึบ เผาสิ จริงด้วยพอมันเผาไฟไหม้แล้วเราก็มาจุดเตานั่นไงชัวร์แม่น ซิกดักขั้นเทพ พอจุดเตาแล้วมันก็จะไปเป็นควันให้กับไอ้คนที่ยิงแกตลิงอยู่ที่เราเดินไปไม่ได้ตอนแรก แล้วมันก็จะ GG ดึงมาเลย นี่ไงควันจริงด้วย พอควันแล้วก็ยิงไม่ได้ มันก็หนีไปแล้ว หนีคราวนี้เราก็ ทำไงต่อ ไม่รู้ว่ะ ต้องไปเอาไดนาไมต์อ๋อโอเค แล้วเราไปใช้อ๋อโอเค ถ้าเราเอาหมาขึ้นไปเนี่ยเราจะใช้เป็นเฟรดดี้ได้ใช่ไหม ใช่จริงด้วย ไปเอาไดนาไมต์มา แล้วไงต่อวะ อ๋อมันอย่างนี้เลยเหรอ เอ้าเราได้เลยเว้ย โอเคแล้วเราก็ปล่อยเฟรดดี้ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยเหรอ อ้าวเฟรดดี้โอเคปล่อยไว้เลยไม่ใช่ปล่อยไอ้มิวไว้เลย เฟรดดี้เถื่อนจริงๆกามนี่เบ้งเบ้ง โอเคเราต้องหลบนะฮะเราให้หมาไปล่อได้เราจำได้ รอปุ๊บเราเดินไปแล้วก็ทุบหัวนี่ เข้าห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า มีที่ขุดแต่เราขุดไม่ได้แล้วก็มีชั้นบน ฉะนั้นเราก็ต้องไปห้องนี้ไม่ได้ก่อน ไม่เป็นไรฮะ ห้องนั้นมียามอ๋อแล้วเราก็หันไปทางนู้นเราก็เข้าไปแล้วเราก็ไปตบหัวมัน นี่แน่ โอเคนะฮะ ไม่มีอะไรนะฮะห้องนี้ เราก็ค่อยๆแอบนะครับ อุ้ยประตูปิดโอ้คิดว่าหมาไม่มาด้วย อันนี้เราต้องลงไปข้างล่างนะฮะ หมาเข้าไปดิ โอเค อ๋อโอเคเข้าใจละ หมาเข้ามาก่อนเราต้องโยนไดนาไมต์นะฮะทำระเบิดประตู เราระเบิดปุ๊บเราก็ค่อยลงไปด้านล่างแล้วเราก็ให้หมาลอดช่องไป เพราะยังไงหมามันก็ หมามันเดินผ่านไฟไม่ได้อยู่แล้วหมามันปีนบันไดลงไม่ได้ด้วย เราเข้ารูไปโอเค อ้าวเจอบารอนวอนดอสอะไรนี่ใช่ไหม บารอนวอนเอามัน อะไรเนี่ยโอเคเราต้องเดินไปทางซ้ายแน่ๆอยู่แล้วอย่างนี้ อ๋อหรือว่าอ๋อเราเดินไปทางขวาได้นี่หว่าโอเค หนีได้ไม่เป็นไร เรามีไดนาไมต์อ๋อเราต้องยิง สงสัยเราคงต้องทำแบบนี้นะฮะ เราต้องพังประตูนั้นแน่ๆเลย นี่ไงประตูระเบิดสิ บอกกูที่ว่าประตูระเบิดโอเคดีมาก คราวนี้ไปนี้ดิ หยิบไดนาไมต์มา โอเคพ่นไฟแล้วเราโยนขึ้นไปเหรอไปตรงไหนอ่ะเอ้าเฮ้ยโดนเลยเว้ย อ๋อต้องพังอันนี้โอเค โคตรฟุกเลย หนีเอ้าแม่งตุ๊ดชิปหายเป็นถึงหัวหน้า โอเคเราโยนครั้งเดียวผ่านเลยนะเนี่ยรู้สึกว่าโหดใช้ได้เหมือนกัน คราวนี้เราก็ยังไงเดีย ไม่มีอะไรนะโอเค อ๋อมีทางขึ้นด้วย เราขึ้นแล้วเราได้อะไรไหมเนี่ย โอเคนะขึ้นเราไม่ได้อะไรเลย <laughs> แล้วมันจะมีทางขึ้นทำไมวะ ดักควายนี่หว่า เราก็ต่อเลย หมาก็เข้าท่อต่อไป เด็กคุดแมนเด็กคุดแมนทำอะไรเอ่ย โอเคมันพ่นไฟ เฮ้ยมันจะพ่นไฟใส่เราหรือเปล่าโอเคนะเกือบละ คือเราต้องทำไงเนี่ย อ๋อเราเลื่อนไปข้างหน้าได้ด้วยเหรอ โอเคเราโยนอย่างนี้ให้มันเข้านี้นะ นี่ เราให้หมาเข้าหนึ่งได้ไหม อ๋อหมาไปดันอันนี้โอเคพอหมาดันปุ๊บ มันก็จะลงไปโดนอีกอันหนึ่งถ้าให้เดานะ อุ้ยโยนว่าว โยนว่าวโยนว่าวโยนว่าว เสือกไปติดอยู่บนนั้นนี่ ต้องเล็งดีๆก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งต้องขึ้นขึ้นลงลงเสียเวลา โอเคอย่างนี้ ได้ไหม ฮึบ อ้าวโดนด้วยโอเคคราวนี้ก็น่าจะระเบิดแล้วล่ะ แล้วเราก็จะได้เดินผ่านไปได้ ไอวารอนบอนดอปอะไรวารอนอะไรนี่งงอะ ทำไมแม่งเฟดดี้แม่งฉลาดงี้เป็นอเมริกันแต่ทำไมฉลาดไม่ใช่ละ โอเคเราต้องทำอะไรอีกหรือเปล่า โอเคนะไปเลยก็ได้ ปึ้งเลย ยกมือขึ้น โอเคเราโดนทหารเยอรมันอ๋อแต่ว่าพ่อของแอนนาช่วยไว้ ไม่ใช่พ่อ วารอนไปไหน ไปทางขวา เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคอยช่วยเรา อุ้ย มันมีรถถัง มันล่อรถถังกับเราเลยว่ะ โอเคเราก็เพ่นสิครับ สวัสดีครับปิดประตูดิโอเค โอ้มันหัวเราะเลยมันหัวเราะเลย Help me Emil บอกให้อมิวช่วยเอาอมิวอยู่ดีมาโผล่นี้เลย อ๋ออมิวไม่ต้องเดินชั้นใต้ดินนะอ๋อเอมิวต้องเดินอยู่ดี สงสัยเราต้องไปขุดตรงนั้นนะที่เราขุดไม่ได้นะ ไม่เป็นไรเอมิวกระบวยเทพมาแล้วอมิวจอบเทพ อยู่ตรงไหนวะไอห้องนั้น เนอะหรือว่าอยู่ห้องนี้วะ รู้สึกว่าจะห้องนี้แล้วก็ขึ้นบันไดโอเคใช่จริงด้วย นี่ไงเราอยู่ห้องนี้ขึ้นบันไดแล้วเราก็ขุดไปเลย ไอฐานเยอรมันอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย อ๋อเราเดินบนโบกเลยโอ้โห แสงฟ้าสว่างจากจุกรูจุกรูอันนี้อ๋อขุดได้โอเค เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีโผล่ออกมาตรงนี้เลย เราต้องไปช่วยเฟดดี้นะเฟดดี้แม่งบอก hurry up hurry up เลยอ่ะ อ๋อเรามาถึงเลยเหรอ โอเคมันเผามันจะพังมันจะฆ่าเฟดดี้หมาแล้วก็ศาสตราจารย์ นั่นก็คือพ่อของแอนนาใช่ไหม ถ้าเราทำแบบนี้มันทำอะไรได้อ๋อโอเคเราต้องดันขึ้นไปให้ไฟมันติด เดี๋ยวพอไฟติดปุ๊บ อ๋อโอเคเราโยนอย่างนี้ได้นะฮะ เราโยนเลย โอเคเราโยนรัวๆเลยนะ ได้ไหมโอเคได้ด้วยเว้ย โคตรฟุกเลย เราก็แค่โยนรัวๆนี่ไม่ต้องทำอะไรอ๋อโอเค ไอวารอนบอนดอฟเงือบครับหนีไปเลยครับหนีไปเลย โดนอีมิวระเบิดเทพเอ้ามันยังจะเอาอีกเหรออุ้ยเรากระโดดลงไปเลยเหรอ จับ อ่ะมันจะจุดไดนาไมต์เลยอ่ะเราไปเหยียบทันไหมเนี่ย โอ้มันยิง โอ้เหล็กขาด ตายไหมเนี่ย เฟรดดี้กับศาสตราจารย์กับหมา เฮ้ย ฟอร์ดดัวเมาส์ระเบิด
Despite the fort's partial destruction, the Germans held their position.
ถึงแม้ว่าฐานทัพมันจะระเบิดแต่เยอรมันก็ยัง
The mission was a failure.
ค รอง พื้นที่ไว้ได้นะฮะแล้วก็ภารกิจล้มเหลว แล้วก็จบ chapter นะครับ จบ chapter หรือเปล่า save โหลด อ๋อ จบ chapter เองด้วย chapter 3นะครับ Poppy Field ทุ่งดอกป๊อปปี้นะครับ
My darling,
สุดที่รัก
war has taken away a very dear friend.
คืออีมิลคิดว่า เพื่อนตายแล้ว
He was like a brother to me,
ที่ เขาบอกว่า
and his death affects me much more than I could imagine.
เพื่อนของฉันเหมือนพี่ชาย
In happier news,
แต่ข่าวดี
Carl is safe from the trenches,
ในข่าวร้ายก็มีข่าวดีนะฮะว่า
and his condition improves steadily.
คาวเนี่ยปลอดภัย แล้วก็ค่อยๆรักษาตัวขึ้น
I'll go and see him on my next leave.
ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเป็นไงบ้าง
And what about you? How are you?
สบายดีไหม
Are things in Saint Mihiel
เซนต์มิเกลเป็น ไงบ้าง
any better?
Carl discovered things were not, in fact, any better.
คาวรู้ว่า สิ่งนี้ไม่ได้
According to Marie's last letter,
อะไรดีขึ้น
his son had fallen gravely ill.
เนื่องจาก จดหมายครั้งสุดท้ายของมารีนี่บอกว่าลูกป่วยหนัก
Carl had come to a decision. This war would never end. He had to escape.
คาวก็ได้ตัดสินใจว่า สงครามนี่คงไม่มีวันหมด ก็เลยคาวก็จะหนีนะฮะ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ Valiant Hearts ก็จบไปอีกหนึ่งตอนแล้ว แล้วเดี๋ยวจะมาต่อกันยาวๆอีกคลิปต่อไปนะฮะ ถ้าชอบเกมนี้ก็อย่าลืมไลค์ แล้วก็บอกให้เพื่อนมาดูแชร์ลง Facebook กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ